นิด้าโพลคนสงขลา26%หนุนบิ๊กตู่นั่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยอุ๊งอิ๊งรั้งที่2ค่ะขณะเลือกสสพรรคประชาธิปัตย์ นิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดสงขลากระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและรายได้รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,100 หน่วยตัวอย่างเรื่องคนสงขลาเลือกพรรคไหนทำการสำรวจระหว่างวันที่ 17-23 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อถามถึงบุคคลที่คนสงขลาจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับ1 26%ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะซื่อสัตย์สุจริตมีความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบและต้องการให้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง อันดับ2 18.46% ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ชื่นชอบพรรคเพื่อไทยนโยบายของพรรคเพื่อไทยสามารถแก้ไขปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตรได้ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานของตระกูลชินวัตรอันดับ3 11.36% ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลเพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศเป็นคนมีวิสัยทัศน์ชื่นชอบนโยบายและอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกล อันดับ4 10.36% ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับ5 7.18% นายกรจาติกวณิชพรรคชาติพัฒนากล้าอันดับ6 6.73% นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์อันดับ7 4.64% นายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยอันดับ8 4.18% พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทยอันดับ9 3.18% คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยอันดับ10 1.91% ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจค่ะ สำหรับพรรคการเมืองที่คนสงขลามีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้พบว่าอันดับ1 23.46% ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อันดับ2 19%พรรคเพื่อไทยอันดับ3 15.91% พรรครวมไทยสร้างชาติอันดับ4 13.45% พรรคก้าวไกลอันดับ5 7.55% พรรคภูมิใจไทยอันดับ6 4.73% ยังไม่ตัดสินใจตามมาด้วยพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคพลังประชารัฐพรรคเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคกล้าและพรรคประชาชาติตามลำดับค่ะด้านพรรคการเมืองที่คนสงขลามีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในวันนี้พบว่าอันดับ1 22.91% ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อันดับ2 20.09% พรรคเพื่อไทยอันดับ3 17.18% พรรครวมไทยสร้างชาติอันดับ4 13.18% พรรคก้าวไกลอันดับ5 7.09% พรรคภูมิใจไทยอันดับ6 5.18% พรรคชาติพัฒนากล้าอันดับ7 4.09% ยังไม่ตัดสินใจตามมาด้วยพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคไทยสร้างไทยตามลำดับส่วนอันดับที่11 1.09% ระบุว่าเป็นพรรคกล้าและพรรคประชาชาติในสัดส่วนที่เท่ากันค่ะ พิธามั่นใจคว้าชัยเลือกตั้งกทม.เข้าสภาผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่หวั่นบ้านใหญ่จังหวัดดังภาคตะวันออกชี้เคยชนะมาแล้วจะทำได้อีกค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงแนวทางในการหาเสียงเลือกตั้งนะคะโดยย้ำว่าพรรคมีกองอำนวยการเลือกตั้งที่มีแผนรองรับการหาเสียงไว้แล้ววางยาวไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566มีทั้งการลงพื้นที่หาเสียงในแต่ละเขตที่เป็นจังหวัดใหญ่หรือจังหวัดแชมป์เก่าเพื่อรักษาเขตเดิมพร้อมเพิ่มเติมเขตใหม่ทั้งนี้นะคะช่วงโค้งสุดท้าย 20-30 วันสุดท้ายก็จะลงหาเสียงซ้ำเพราะว่าบางพื้นที่แพ้ไปแค่นิดเดียวซึ่งกติกาการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนปี 2562 จึงต้องวางยุทธศาสตร์หาเสียงให้รัดกุมและมั่นใจว่าจะทำให้ผู้สมัครเข้าไปเป็นสสในสภาเพื่อผลักดันเรื่องต่างๆให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะขณะเดียวกันนายพิธามั่นใจการเลือกตั้งในพื้นที่กทม.ทั้งสก.ของพรรคที่มีอยู่ถ้าเลือกท้องถิ่นพรรคทำได้ดีดังนั้นการเลือกตั้งใหญ่จะยิ่งส่งเสริมพลังให้พรรคมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือการเดินเข้าหาประชาชนเคาะทุกประตูแจกทุกใบปลิวเดินทุกถนนที่มาพร้อมกับผู้สมัครที่มีคุณภาพและอุดมการณ์รวมถึงนโยบายที่จับต้องได้ ส่วนกรณีต้องแข่งขันกับบ้านใหญ่ชลบุรีที่การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างดุเดือดนั้นนายพิธาตอบกลับค่ะว่าพรรคเคยจัดการกับบ้านใหญ่มาได้หลายครั้งแล้วจึงไม่เป็นสิ่งที่กังวลเพราะเคยทำมาแล้วและจะทำอีกพร้อมระบุนะคะว่าโซนภาคตะวันออกเป็นเหมือนพื้นที่หัวหาดของพรรคอนาคตใหม่เดิมและพรรคก้าวไกลในปัจจุบันตั้งแต่บางนาสมุทรปราการชลบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทราตราดยกเว้นระยองจังหวัดเดียวพร้อมย้ำทั้งตัวผู้สมัครของพรรคนโยบายและคู่แข่งเราไม่กลัวใครเลยจึงขอเชิญชวนคนที่จมอยู่กับบ้านใหญ่ให้มาอยู่กับบ้านที่ใหม่กว่าชื่อว่าก้าวไกลค่ะ สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยมั่นใจยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไม่กระทบเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติได้ นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าการยุบสภาไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเพราะเป็นช่วงสั้นและรัฐบาลยังรักษาการสามารถบริหารประเทศได้ปกติส่วนการจัดการเลือกตั้งใหม่จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจไทยค่ะเพราะเมื่อมีการเลือกตั้งทุกครั้งภาคธุรกิจเอกชนก็จะมีความหวังกับรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศและทำให้นักลงทุนต่างชาติยอมรับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งส่วนนโยบายหาเสียงของแต่ละพรรคการเมืองเวลานี้มองว่ายังไม่มีพรรคการเมืองใดที่มีนโยบายดูแลเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมมีแต่การประชานิยมโดยอยากเห็นนโยบายที่จะสามารถเร่งสร้างบรรยากาศการค้าการลงทุนการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประเทศนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตรวมทั้งนโยบายการเร่งลดต้นทุนให้กับภาคธุรกิจค่ะ ในขณะที่นโยบายข้าวนั้นยังคงเน้นย้ำในเรื่องของการไม่บิดเบือนกลไกราคา เพราะจะเป็นปัจจัยสำหรับภาคเอกชนในการแข่งขันด้านการส่งออกในอนาคตค่ะ อุตรดิตถ์เข้มห้ามเผาป่าหลัง PM 2.5 พุ่ง สั่งคนเข้าป่าต้องรายงานตัวกับผู้นำท้องถิ่น ก่อนส่งให้เจ้าหน้าที่คัดกรองค่ะ นายณัฐวัฒน์ เกตจันทร์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ว่าขณะนี้นะคะหลายพื้นที่ในจังหวัดพบจุดฮอตสปอตที่ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินมาตรฐานกำหนดไปพอสมควรสาเหตุหลักมาจากสภาพความกดอากาศต่ำ อากาศไม่หมุนเวียน ประกอบกับการลอบเผาป่าในพื้นที่ ทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ได้สื่อสารไปยังประชาชนให้มีความเข้าใจ และได้ทำทุกมาตรการเพื่อลดหรือบรรเทาสถานการณ์หมอกควันให้ลดน้อยลง ล่าสุดค่ะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นกับผู้ที่จะเข้าไปในป่าเพื่อหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์นะคะ จะต้องมีการรายงานตัวกับผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันก่อนทุกครั้ง จากนั้นให้ส่งรายชื่อไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นเขตรักษาพันธุ์ป่าหรือกรมอุทยานหรือกรมป่าไม้ เพื่อคัดกรองอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการเผาป่าให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News.